สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง เราเรียกว่าไดโอดนะครับไดโอดเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวหนึ่งนะครับที่เป็นแบบ passive นะครับซึ่งเป็นสารกึ่งตัวนำนะครับที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลไปในทิศทางเดียวนะครับคล้ายๆกับวาล์วน้ำที่ไหลทางเดียวนั่นเองนะครับ ซึ่งไดโอดนะครับก็มีแพ็กเกจที่มากมายนะครับแล้วก็สามารถสร้างขึ้นมาด้วยแพ็กเกจต่างๆนะครับที่สามารถทนกระแสได้สูงๆนะครับอย่างตัวนี้นะครับ power ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็มีแพ็กเกจอื่นๆรวมถึงแบบ สำเร็จรูปนะครับเป็นแบบ bridge นะครับตัวนี้ก็ใช่นะครับแล้วก็มีแพ็กเกจแบบนี้ก็มีนะครับแบบสามขานะครับก็มีเหมือนกันนะครับ ซึ่งโครงสร้างของไดโอดนะครับก็จะประกอบไปด้วยสาร P แล้วก็สาร N นะครับที่เอามาต่อกันนะครับเป็น junction ตรงนี้นะครับ ก็จะมีขาแอโนดนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ขาแคโทดหรือ K นะครับโครงสร้างข้างในก็จะเป็นดังดังในภาพตรงนี้นะครับสัญลักษณ์ของไดโอดนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นไดโอดนะครับก็จะมีแถบตรงนี้ครับเป็นแถบขาวๆนะครับก็ตรงนี้ก็มีแถบเหมือนกันนะครับให้สังเกตนะครับตรงแถบตรงนี้นะครับก็จะเป็นขาแคโทดนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งแน่นอนนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นขาแอโนดนะครับซึ่งคุณลักษณะเฉพาะของกระแสและแรงดันของไดโอดนะครับก็มีดังต่อไปนี้นะครับในลักษณะของ forward นะครับหรือ forward bias นะครับตรงนี้นะครับก็จะมี วี เอฟ นะครับจะมีแรงดันตกคร่อมอยู่ประมาณถ้าเป็น สารซิลิคอนนะครับก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์นะครับ ส่วนถ้าเป็นสารที่เป็นเจอร์เมเนียมนะครับ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม โวลต์นั่นเองนะครับ ส่วนในลักษณะของ reverse bias ตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเบอร์นั้นๆนะครับ ว่าสามารถทนการ reverse bias ได้กี่โวลต์นะครับ ซึ่งถ้ามันทนไม่ได้นะครับ ก็จะเข้าสู่ในลักษณะ breakdown ตรงนี้นะครับ เป็น breakdown ก็คือทำให้ไดโอดเนี่ยทะลุนะครับ หรือ leak นะครับ มันรั่วไหลแล้วก็พังทลายในที่สุดนะครับ สำหรับการ bias ของไดโอดนะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน สอง แบบนะครับ ก็คือแบบแรกนะครับ เป็นแบบ forward bias นะครับ ก็คือมีการป้อนขั้วบวกที่ขา anode นะครับ และก็ขั้วลบที่ขา cathode นะครับ ในการต่อในลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นสวิตช์แบบในลักษณะ close switch นะครับ ก็คือสามารถให้กระแสไหลผ่านตัวมันได้นะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือ reverse bias นะครับ ก็มีการป้อนขั้วบวกที่ขาแคโทด และก็ขั้วลบที่ขาแอโนดนะครับ ในลักษณะนี้เป็นการต่อแบบ reverse bias นะครับ ก็คือถ้ามองนะครับในรูปแบบของสวิตช์นะครับ ไดโอดก็คือสวิตช์ตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ เป็นสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะเป็น Open Switch นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะให้กระแสไหลผ่านตัวมันไปได้นะครับ มาลองวัดดูไดโอดด้วยตัวดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับ โดยการตั้งไปที่ย่านไดโอดนะครับ เพื่อทำการวัดนะครับ สังเกตนะครับตัวไดโอดนะครับ ก็จะมีแท็บนะครับ ตรงจุด ตรงนี้นะครับก็จะเป็นขาแคโทดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแอโนดนะครับทำการวัดดูนะครับ ดูแรงดันตกคร่อมตรงนี้เป็น วี เอฟ นะครับ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่แปดเก้า โวลต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการวัดในลักษณะ reverse นะครับ ว่ามันจะมีแรงดันตกคร่อมหรือว่าไดโอดตัวนี้ดีหรือเสียนะครับ อย่างนี้นะครับถือว่าโอเคนะครับไดโอดปกตินะครับ จะไม่มีแรงดันตกคร่อมในลักษณะการวัดแบบ reverse bias นะครับ มาดูการนำไปประยุกต์ใช้งานนะครับ ก็มีดังต่อไปนี้นะครับที่ผมยกตัวอย่างมานะครับ ก็คือ หนึ่ง วงจรเรียงกระแสไฟฟ้านะครับ สอง นะครับ วงจรป้องกันไฟฟ้าสลับขั้ว และก็ สาม วงจรป้องกันไฟฟ้าย้อนกลับนะครับ ที่ยกมาตรงนี้นะครับ ก็เป็นวงจรเรียงกระแสไฟฟ้านะครับ หรือ rectifier นั่นเองนะครับ แบบที่ผมยกตัวอย่างมาก็จะเป็นแบบ half wave นะครับ หรือครึ่งคลื่นนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นอาจจะเป็นไฟบ้านนะครับ ผ่าน transformer หรือหม้อแปลงนะครับเข้ามานะครับ ตรงนี้ output ของหม้อแปลงนะครับ ก็ผ่านไดโอดตรงนี้นะครับ แล้วก็ผ่าน C แล้วก็ไปยังตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป simulation ให้มันเห็นภาพว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมขออธิบายการทำงาน วงจร rectifier ของตัวไดโอดนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ simulation นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาทำการวัดไฟณจุดนี้นะครับ วัดก่อนนะครับอ่าออกมาแล้วนะครับ นี่ก็คือแรงดันขนาด สิบห้า โวลต์ วี อาร์ เอ็ม เอส กระแสสลับนะครับ ตรงนี้นะครับ สิบห้า โวลต์ วี อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ไฟที่เราวัดในปัจจุบันนะครับ มีหน่วยเป็น อาร์ เอ็ม เอส นั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่า output มันนะครับ มีค่าเท่าไหร่หรือมันมีการทำงานอย่างไรนะครับ ของไดโอดหลังจากที่ไฟฟ้ากระแสสลับผ่านไดโอดมาแล้วนะครับ จุดนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ ติ๊กนะโอเคนะครับ เจอแล้วครับ แท็บสีน้ำเงินนะครับ ไดโอดจะยอมให้ผ่านเฉพาะซีกบวกนะครับ ส่วนฝั่งซีกลบเนี่ยนะครับ ก็ไดโอดไม่ยอมให้ผ่านนะครับ เพราะเป็นในลักษณะของ reverse bias นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้มันอาจจะไม่เรียบนะครับ ไฟฟ้ากระแสตรงตรงนี้ยังไม่เรียบนะครับ ถ้าอยากให้เรียบต้องใส่ capacitor เข้าไปนะครับ เพื่อทำการฟิลเตอร์นะครับ ทำให้ตัวแรงดันเรียบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่เข้าไปดูนะครับ ตรงนี้ผมใส่สัก สองพันสองร้อย ไมโครฟารัดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลอง simulate ใหม่นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยเริ่มเรียบแล้วนะครับ เพื่อให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเพิ่มเวลาเข้าไปนะเพื่อให้ท่านผู้ชมมองเห็นภาพมากขึ้นนะครับ อ่า ได้แล้วนะครับ ก็คือตรงสีน้ำเงินนะครับ เป็นไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ก็อาจจะมีแรงดัน ripple นะครับ ขึ้นอยู่กับตัว C ตรงนี้นะครับ ถ้าเรียบมาก อยากเรียบมากก็ต้องเพิ่มค่า C เข้าไปนะครับ เพื่อลดแรงดัน ripple ณจุดนี้นะครับ อ่า มาดูกระแสนะครับ กระแสที่ไหลผ่านไดโอดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มาดูกระแสที่ไหลผ่านตัว R นะครับ อ่า ค่อนข้างเรียบนะครับ จุดนี้นะครับ อ่า นี่ก็คือกระแสไหลผ่านตัว R นะครับ แล้วก็ตัว output นะครับ ตรงนี้นะครับ รูปคลื่นก็จะเหมือนกันกับกระแสนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เป็นกระแสไหลผ่านไดโอดนะครับ ก็จะมีแค่ฝั่งซีกบวกฝั่งเดียวนะครับ อ่า อันนี้จะได้เห็นภาพนะครับ ลั่นไหมครับ เฉพาะ ซีกบวกนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นวงจร ป้องกัน ไฟฟ้าสลับขั้วนะครับ ซึ่งเอาไปใช้ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ป้องกันการสลับขั้วหรือใส่ผิดขั้วจะทำให้วงจรเกิดความเสียหายได้นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการทดลองให้ท่านผู้ชมดูว่ามันทำงานอย่างไรป้องกันได้อย่างไรนะครับ ตรงนี้นะครับถ้ามองว่าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เรานะครับ อาจจะเป็นวิทยุหรือ เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆนะครับ ที่ต้องการไฟ กระแสตรงนะครับ จุดนี้นะครับอาจจะต้องป้องกันไม่ให้มีการกลับขั้วของ Input นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ไดโอดเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปในวงจรนะครับ เพื่อป้องกัน การผิดขั้วนั่นเอง ตรงนี้นะครับผมทดลองนะครับ ตรง วี สอง นะครับ ทดลองดูว่าถ้าเราต่อผิดขั้วจุดนี้นะครับ มันจะทำให้ตัว อาร์ หนึ่ง เนี่ยทำงานได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง simulate นะครับ อ่า จุดนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะวัดนะครับ ตรงนี้นะครับ ไดโอดจะมีการป้อนขั้วบวกณจุดนี้นะครับ ขั้วลบณจุดนี้ ลักษณะนี้เป็นการ reverse bias นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูว่ามีกระแสไหลผ่านตัว R ไหมนะครับ อ่า ดูแรงดันก่อนก็ได้ครับ แรงดันตรงนี้นะครับ ตรงไดโอดเนี่ยมี สิบห้า โวลต์นะครับ เพราะว่ามีไฟไหลผ่านตรงนี้มารอตรงนี้ สิบห้า โวลต์ แต่มาดูกระแสนะครับ ที่ไหลผ่านไดโอดนะครับ ศูนย์ มิลลิแอมป์นะครับ ก็คือ สรุปว่าก็คือมันไม่ครบวงจรนั่นเองนะครับ ตัว อาร์ หนึ่ง ตรงนี้นะครับ มันไม่สามารถที่จะ มีกระแสไหลผ่านตัวมันได้นะครับ เพราะว่าตัวไดโอดตัวนี้นะครับ ไม่ยอมให้ ไฟฟ้าตรงจุดนี้นะครับ เป็นบวกขั้วบวกนะครับ ไหลมาครบวงจรที่ ขั้วลบตรงนี้นะครับ จึงทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเราตรงนี้ปลอดภัยนะครับ ก็คือไม่พังทลายนั่นเองนะครับ จากการต่อผิดขั้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นวงจรป้องกันไฟฟ้าย้อนกลับนะครับ ซึ่งที่ผมยกตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นตัวแรงดัน สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ สิบห้า โวลต์นะครับ หลักการทำงานของไดโอดก็คือ มันสามารถให้ไฟไหลได้ทิศทางเดียวนะครับ อย่างตัวนี้ก็ไหลมาทางนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไหลมาทางนี้นะครับ จากจุดนี้ไม่สามารถไหลย้อนไปยังจุดนี้ได้นะครับ แล้วก็ จากจุดนี้ไม่สามารถไหลย้อนมายังจุดนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวงจรป้องกันไฟย้อนกลับ ก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้กับที่เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ อย่างแผงโซลาร์เซลล์ตัวที่หนึ่งนะครับ กับตัวที่สองเนี่ย มันอาจจะมีแรงดันไม่เท่ากันนะครับ เราก็ใช้ไดโอดต่อบล็อกเอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แรงดันณจุดนี้นะครับ ของ พี วี ตัวที่สองนะครับ ไหลย้อนไปยัง พี วี ตัวที่หนึ่งนะครับ อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายกับ พี วี ตัวที่หนึ่งได้ หรือในทางกลับกันนะครับ อาจจะเกิดในลักษณะของ พี วี ตัวที่หนึ่งไหลย้อนกลับมา พี วี ตัวที่สองนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับ พี วี ตัวที่สองได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นวงจร ป้องกันไฟย้อนกลับนะครับ ซึ่งผมยกตัวอย่างก็คือตรงนี้นะครับ มีแรงแรงดันที่เป็นตัว ดี ซี Power Supply นะครับ จุดที่ หนึ่ง กับจุดที่สองนะครับ ว่ามันสามารถป้องกันได้อย่างไรนะครับ ขออธิบายนะครับก็คือไฟจุดนี้นะครับ วิ่งเข้ามานะครับ ผ่านไดโอดนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะผ่านมายังจุดนี้ได้นะครับ จุด วี สอง นะครับ เพราะว่ามันมีไดโอดบล็อกเอาไว้นะครับ จุดนี้เหมือนกันนะครับ ไฟวิ่งมานี่นะครับ ไม่สามารถวิ่งกลับเข้ามายัง วี หนึ่ง ได้นะครับ เพราะมีตัวไดโอด ดี สอง เนี่ยบล็อกเอาไว้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ simulation นะครับ จุดนี้นะครับก็มีแรงดัน ดี ซี นะครับอยู่ประมาณ สิบ โวลต์นะครับ ส่วนจุดนี้นะครับ ก็มีอยู่ประมาณ สิบห้า โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดนี้กันนะครับ ว่ามันมีกี่โวลต์นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ประมาณ สิบสี่จุดห้า โวลต์นะครับ เพราะว่ามีแรงดันตกคร่อมที่ตัวไดโอดนะครับ ตรงนี้ก็จะได้อยู่ประมาณ สิบสี่จุดห้า นะครับ เดี๋ยวดูค่า วี อาร์ เอ็ม เอส นะครับ สิบสี่จุดห้าสี่ นะครับ ก็ประมาณ สิบสี่จุดห้า นะครับ หายไปประมาณ ศูนย์จุดห้า โวลต์นะครับ ตกคร่อมตัวไดโอดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูว่ากระแสจุดไหนที่ไดโอดมันไหลนะครับ อ่า ดี หนึ่ง นะครับ ดี หนึ่ง อะครับ มีกระแสไหลครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยหกสิบเก้า มิลลิแอมป์นะครับ ส่วน ดี สอง นะครับ ดี สอง เนี่ยมีกระแสไหลไหมครับ ตรงสีชมพูนะครับ ก็คือไม่มีกระแสไหลนะครับ เพราะว่าแรงดันจุดนี้มันมากกว่าจุดนี้นะครับ กระแสไม่สามารถไหล ไปยังจุดที่สูงได้นะครับ แต่ในขณะเดียวกัน ไฟจุดนี้มันควรจะไหลมานี่ใช่ไหมครับ ตรง วี หนึ่ง ก็ไม่สามารถไหลมาได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีไดโอดตัว ดี สอง เนี่ยนะครับ ป้องกันไม่ให้ไฟย้อนกลับมายังจุด วี หนึ่ง นะครับ เป็นการประยุกต์ใช้งานของไดโอดนะครับ เพื่อป้องกันแรงดันไฟฟ้าไหลย้อนกลับนั่นเองนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับกระผม นายโป๊ะจากช่อง EE idea นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ